บัดนี้วันที่28มกราคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่26ข้าพเจ้านายชัชชัยป้อเขตขอถวายเสียงสวดสาธายาพสูตรพระประลิษตมนต์ต่างๆถวายเป็นพุตธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรง ตั้งมัน่นมีสติลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอาักขาระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเธอบทสวดที่หนึ่งชุมนุมเทวดาสบมันตาจักาวาเลสุอัตตะลาขันฉันตุเทวตาสัทธามังมูลิราชาสะสุนันตุสังฆะโมคะถังสักเคกาเมจารูเปคิริสิคะระตะเตจันตาลิเขวิมาเน ทีเปรตเถจะคาเมต่รุวะนะคะหะเนเขหะวัตถุมหิเกเตกุมมาจะยันตุเทวาชละทะวิสะเมยักขะคันทพพระนาคาตินตันตาสันติเกอยังมุนิวะละวะจะนังสาธาูเมสุนันตุธรรมมัสวะนะกาโลอะยัมพพันตา ธรรมวสวาะกาโร <brushing> อะยัมพันตาธรรมัสวนณกาโลอะยัมพันตาบทส่วนที่สองบูชาพระรัตนตรัยอีกมินาสักการเลยนะพุทธังอภิปูชยามะอีกมินาสักการเลนะธรรมมังอภิปูชยามะอิมินาสักการเลยนะสังฆังอภิปูชยามะบทส่วนที่สามกราบพระพัดพารัตนาไต 阿拉หังส,สัมมาสัมพุทโธพัคกวาพุทธังพัคกวะตังอภิวาเทมีสวะขาโตพัคกวะตาโธโมทัมบางนามัสสามิสุปะฏิปันโนพัคกวะโตสาขสังโฆสังฆังนามามิบทส่วนที่สี่นามการสิทธิคาถาณโมตัสสะพัคกวะโต阿拉หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัสสะพัคกวะโต阿拉หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโมตัสสะพัคกวะโต阿拉หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดท um ี่ห้าไตสมณคมณปาถะพุทธังสราังคฉามิทำมังสรังคฉามิสังคังสลังคฉามิทุติยัมปิพุทธังสลังคฉามิทุติยัมปิทำมังสลังคฉามิทุติยัมปิสังคังสราลังคฉามิตาติยัมปิพุทธังสลังคฉามิตาติยัมปิทำมังสราังคฉามิตาติยัมปิสังคังสราังคฉามิบทสวดที่หกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสราัง อัจยังพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรนังอัจยังธัมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรนังอัจยังสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจะวเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทส่วนที่7พุทธานุสติอิติปิโสพะควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณนะสัมปันโนสุกโตโลกาวิทูอนุตตรบริสัรรมมาซาระติสัทธาเทวมนุสซ่านังผาาู้โธพระกวาติบทสวที่8ธรรมานุสติสวาขาโตพระกตาธโมสันติติโกอากาลิโกเอสิปัติโกโอปะนะิโกปัจจันตังเวที่ปัจโพวินยูฮีติบทส่วนที่9สังคานุสติสุปะเดปันโนพระกวาตโตสาก็สังคโค ปุชุปฏิบันโนพระวโตสาวกสังโคยายะปฏิบันโนพระวโตสาวกสังโคสามีจิปฏิปันโนพระวโตสาวกสังโคญาติทางจัตตาริปุริสายยุคานิอัถะปุนิบุคลาเอสัพพระวัตโตสาวกสร้างโคอาหุเนโย ο, ปาหุเนโย ο, ทักขิเนโย ο, อัญเชลิกะระเนโย ο, อนุตตะลังบุญยังเขตตังโลกาซาติ บทสวดที่10รลัตนะสูตรยานิทะภูตานิสมาคตานิกุมมานิวายานิวะอันตะลิเกสัพเพวะภูตาสุมนาพระวันตุอโทปิสักกัจจะสุนันตุภาสิตังตัดสะมาหิภูตานิสาเมทะสพเพเม เมตังกะโลทะมนุสิยาปะชายะทิวาจะรัตโตจะหะตันติเยพะลิงตัสสมาหิเนลักขะทะอัปปะมันตายังกินจิวิตตังอิทะวาหุรังวาสังเคสุวายังละตะนางปานิตังนะ โนสะมังอัจิตะถาคะเตนะอิธรรมปิพุทเทระตัลังปานิตังเอเจนะสะเจนะสวุวติขนตุยะขังวิลาคังอะมะตังปานิตังยะทัตชะคาสักกะยะมุนีสะมาหิโตนะเตนะธรรมเมนะสะมัติ อินติอิทัมปีทัมเมราตนังปานีตังเอเจนะสตเจนะสุวติขุนตุยพุทธยมพุทธะเศตโถปะลิพัทนยอิสุจริงสัมาธิมานณตตะลิกกัญญามาหุสัมาธินาเตนะสโมหนะวิชติอิทัมปีทัมเมราตนังปานีตังเอเจนะสตเจนะสุวติขุนตุ เยบุคลาอัฏฐะสตังปะทัสสัตธาจัตตาลิเอตานิยุคานิหุนติเตทักขิเนเนยาสุขะตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหัมพระลานิอิทัมปิสังเครัตนังไปในทางเอเจนะสจเจนะสุวัตติหนุนตุ เยสุป,ปะยุตตามนักษาทันเหนะนิกามิโนโคตะมาสะนัหิเตปฏิป,ฏป,ฏปฏัตาอะมะตังวิไขัหะรัฐถามุทานิพุติงพุทชะมานาอิธรรมปีสัังเกตตระน,นังปานิตังเอญนัสตเจนะสุวติขนตุยาทินทะคิ คิโลปะทะวิงสิโตสิยาจะพุทธิวาเตผิอะสัมปะกรัรมปิโยตะทูปะมังสัป,ปุริสังวะธามิโยอริยะสัจจานิอเวจะปัสสติอิทัมปิสังเกตแล้วก็นังไปในทางอิจฉาสเจนะสสตตินนสุตโตเยอริยะสัจจานิ วิภาวะยันติคำพีละปัญเยนะสุเทศิตานิอิจจาปิเตหุนติภุสป,ปะมันตาณนเนตพววางอัตตะมะมาทิยันติอิทัมปิสังเคและกำังปายในทางเอชนัสเจนะสุสสปติหนตุสหาวัฏสะัสะสานสัมปะทายะ ยัสุธรรมาชะหิตาพวันติสักกายทินทิวิจิกิจชิตันจักศีพระตังวาปิยะตัดทิกินติจะตูหะปาเยหิจะอุตปะมุตโตชะจาพิธานานิอะพภโพกามุงอิัมปิสังเกตระตังปาณิทางเองเจน,นะสัเจนะโสภติคุณตุ กินจาปิโสกม,มังกะโรติปาผักกังกายเยนะวาจายุทะเจตสาวาอะพพโ,โสปัสสัสปะกิตชะทายะอะพพะตาทินทะปะทัสสะสวุตตาอิทัมปิสังเัตนะงลายในทางเอิจนะสตเจนะส,ส,สุวติขนุวันนับ ปะคุมเพยัถาพุทธิคัตเถคิมหาณะมาเสปตะทัตสมิงจิมเหปทูปะมังธรรมะวรังอเทสยยินิพพานะคามิงปะละมังอิตายะอิทัมปิพุเทรตัตนางปานินังเอจานะสสเจนะสุสวติขนตุวะโลวะรัญยูวะละโทวะราหาระโลอนุตตะโลธรรมะวรังเอเทสยิ ทิทมปิพุทธเทรัตนังบาในตางเอนานะสสติยนะสุปตหิขนตุคีนางปุรานางนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะจิตตายะติเกพราวัฏสมิงเตคินะวิชาอะวิลุษหิฉันทานิพันติ ทีลายาถาทมปะตีโพดีท,ทมปีสังเกตรัตนังปลายใตังเอเจนส์เเตนะสุวัติขนตุยานิทัพภูตานิสมาคตานิอุม,มานิวายานิวะอันตะลิกเเคตถาคตังเทวะมนุษสาปูชิตังพุทธังสรังพุทธังนัมัสสามะสุวัติขนตุยานิทัพภูตานิสมาคตานิ กุม,มานิวายานิวะอันตาริเขตถาคตังเทวะมนุษย์สาปูชิตังทำม,มังณมัสสามะสุวัตติขนตุยานิทะภูตานิสมาคตานิกุม,มานิยาวานิวะอันตาริเขตถาคตังเทวะมนุษสาปูชิตังสังฆังณมัสสามะสุวัตติขนตุบทสวสดที่11อาดานาริยะผลิตผทย่อ สัพพะโลคะวินิมุตโตสัพพะสัตตาปวัชิตโตสัพพะเวระมะติกันโตนิพพุตโตจะตุวังภะวะสัพีิีโยวิวัชชนตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภะวัตวันตราโย ο, สุขีทีกายุโกภาะอะภิวาทานะสีนิสสะนิจจังวุธาปจาจารโล จตารลธรมาวัตติอายุมโนสุกางบัลลังบทสวดที่สิบสองอธิตะผลิตยายะสูตรเอวังเมสูตรตังเอกังสมยงังพระควาฆายายงวิหารติฆายาสีเสสัรจจิงพิขุสหัสเสนตะัตตะโขพระควาพิขุอมันเตสิสัพพังพิฆเวอาธิตตังก,ก,กินจะ พิเเวสัพพังอธิตังจะกุพิเคเวอธิตังลูปาอธิตาจะกุวิญญาณลังอธิตังจะกุสัมผัสโสอธิโตยามปีทางจะกุสัมผัสะปัจจยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมากสุขขังวาตามปีอธิตังเกณาอธิตังอธิตังลักขะทินาโทขัดทินามูหัดทินาอธิตังชาติยาชะลามะระเนนะโสกิหิปะริ ออริเทเวหิทุกเขหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏามิโสตังทิตังสัตตาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมภโสทิตโตยามปิทางโสตสัมภสะปัตจะยาอุปัชติเวทายิตังสุขขังวาทุกขังวาอทุขังวสุขขังวาตัมปิอาทิตตังเกณฑ์อาทิตตังอาทิตตังละคัตทีนาโทุคัตทีนาโมหัตทีนา อาทิตตังติชาติยาชลาลามะละเนนะโสกิหิปริเทเวหิทุกเกหิโทมานัสเสหิอุปายาเสหิอาทิตตันติวัฏฐามิคานาังอาทิตตังคันธาอทิตตาคานะวิญญาณังอาทิตตังคานะสัมพัสโสทิตโตยามปีทางคานะสัมผัสสะปัจจะยาอุปปัชชติเวทายิตตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังวาสุขังวาตัมปิอาทิตตังแกนะอาทิตตังองาทิตตังละคัตคีนา โทขัดทีนาโมโทขัดทีนาอทิตตังจะติยาจะลามาละเนนะโสกิหิปริเทเวหิทุกขิหิโตมานะสัยหิอุปายาสัหิอทิตตันติวัฏฐามิชิวหาทิตารักษาทิตาชิวหาวิญญาณนางทิตาชิวหัสัมพัสโธทิตโตยัมปิทางชิวหัสัมพัสสะปัจจะยา อุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกขังวาอทตุขังวัสุขังวาตามปีอธิตังเกณฑอธิตังอธิตังละคัตคินาโทขัดคินามุงขัดคินาอธิตังชาติยาชะรามาลเนนะโสเหติปริเทเวหิทุกเหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิกายโยธิโตโพทัพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายละมัสะอธิตโต ยำปิอาทิตย์ยำยำปิทางกายสัมปัสสะปัจจะยาอุปชติเวทะยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขังวาสุขังวายำปิอาทิตย์ตังเกณฑอาทิตย์ตังอาทิตย์ตังละคัตขีนาโตขัตขีนาโมห oh ัตขีนาอาทิตย์ตังชาติยาจัลามาลณีนะโสหิโสเกหิปริเทเวหิทุกเกหิโตมนัสเสหิอุปายาสเสหิอาทิตตันติวัฏามิมโนทิตโตธมาทิตตามาโนวิญญานันงอาทิตย์ตัง มโนสัมผัสโสอธิโตยามปีตังมโนสัมผัสสศักปัจจายาอุปัชติเวทายีตังสุขังวาทุกขังวาทุกขัมสุขังวายามปีอธิตังเกียรนัธิตังอธิตังละคัตขีนาโทขัตขีนาโมหัตขีนาอธิตังชาติยาชะลามะระเนนะโสกิปริเทเวหิทุกเกหิโทมานะเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวัฏามิ เอวังปัสสังพิกเวสุตวาอริยสาวะโกจกคุสะมิงปินิพินทติรูเปสุปินิพินทติจกคุวิญญาณเนปินิพินทติจกคุเสปินิพินทติยมปิทางจกคุสัมภัสสะปัจทยาอุปัชติเวทายีตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขงมัสุขังวาตัสสิมิงปิตัสสมิงปินิพินทติโสตัสะมิงปินิพินทติสัตเทสุปินิพินทติโสตวิญญาณเนปินิพินทติโสต สัสมปัสเสินิพินติยามปีตังโสตสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมัสสุขังวาตาสะมิปินิพพินติคันนัตสะมิงปินิพินติคันเทสุปินิพินติคาลวิญญาเนปินิพินติคาลสัมผัสเสปินิพินติยามปีทางคาลสัมผัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายิตังสุขังวาทุกังวาอทุกขมัาสุขังวาตาสะมิปินิพินติชิวะหา ยะปินิพ oh. ินทติละเสสุปินิพินทติชื่อว่าหาวิญญาณเนปินิพินทติชื่อว่าหาสัมผัสเสปินิพินทติยำปิทางชื่อว่าหาสัมภัสสะปัจจะยาอุปจติเวทายตังสุขังวาทุกังวาทุกังพัสสุขังวาตาสัมิปินิพินตติกายสัมมิปินิพินทติโหทัเพสุปินิพินทติกายวิญญาณเนปินิพินตติกายสัมผัสเสปินิพินตติ ยามปดตางกายะสัมภัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายีตังสุขังวาทุกขังวาอทุขังวะสุขังวาตาสามีปีนิพพินทติมนรสสามิงปินิพพินทติทมเมสุปินิพพินทติมาโนวิญญาณเนปินิพพินทติมโนสัมภัสเสปินิพพินทติยามปีตางมโนสัมภัสสะปัจจยาอุปัชติเวทายีตังสุขังวาทุกขังวาอทุขังวะสุขังวาตาสามีปีนิพพินทตินิพพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิง วิมุตตะมีติยานาังโหติขินาชาติวุสิตังพม,มักจาริยังกะตังการณียังปาปะลังอิทัตตาญาติปชานาติติอิทมะโวจักะควาอันตะมะนาเตพิกุพะควโตภาสิตังอภินนทุงอิมัสมิจจะกบนะไวยาวยายะา กาละรัศมิงพัญญาเนตัสสะพิขุสาหัสสัตสะอนุปาทายะอาสะเวหิกิตานิวิมุตจิงสูติ